ในคลิปนี้นะฮะทุกคนเรามีดวงดาวแห่งความโหดร้ายอยู่2ดวงนะดวงดาวดวงแรกคือดวงดาวแห่งความร้อนดวงดาวทะเลทรายนั่นเองนะครับส่วนอีกดวงหนึ่งก็คือดวงดาวแห่งความหนาวเหน็บดวงดาวน้ำแข็งนั่นเองนะครับทุกคนนะเราจะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดและฝ่าด่านดวงดาวทั้ง2ดวงนี้ไปได้หรือเปล่านะครับโดยการฝ่าด่านพวกนี้ไปให้ได้ดวงดาวแห่งความร้อนก็จะมีแบบพวกทะเลทรายพวกกระบองเพชรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะส่วนดวงดาวแห่งความหนาวเหน็บก็จะมีพวก snowball พวกหิมะพวกนี้แล้วก็ฝ่าด่านจาก monster พวกนี้ไปให้ได้นะครับเพื่อที่เราจะมาเอาชนะอัศวินมังกรน้ำแข็งตรงนี้ไปให้ได้นะซึ่งในอัศวินมังกรน้ำแข็งจะมี item เกิดให้เราอยู่โดยการที่เราต้องโดดลงไปข้างล่างแล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่นะครับแล้วเราถึงจะกลับบ้านเราได้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถฝ่าด่านไปได้หรือเปล่าแล้วก็ใครที่อยากจะให้กำลังใจพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราฝ่าด่านพวกนี้มาให้ได้นะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะฝ่าด่านมาได้หรือเปล่าจะยากลำบากขนาดไหนไปดูกันเลยยูฮู เฮ้นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ให้ตายแต่ทำไมเรามาอยู่บนนี้ตลอดเลยวะเนี่ยแล้วก็มาโอ้โหมาโผล่ด่านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันเป็นดวงดาวแห่งความร้อนนะงั้นเหรอแล้วก็อีกดวงนึงก็จะเป็นดวงดาวแห่งความหนาวเหน็บโอ้โหก็เห็นฝั่งนี้ก็ร้อนตูดแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็โอ้โหตัวเราจะแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้ตายแต่ทำไมเราต้องมาโผล่อะไรแบบนี้อยู่เรื่อยเลยวะเนี่ยโอ้โหทำไมเราทั้งซวยอะไรขนาดนี้แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยฮ่าฮ่าเจอกันอีกแล้วนะโอ้โห ไอคนทำแบบแหมจะมาแกล้งเรากันเหรอดูดิทุกคนดูแล้วก็ดูดิดวงดาวดวงนี้มันดูร้อนมากๆเลยส่วนดวงดาวดวงนี้ก็ดูหนาวมากๆเลยเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โหโอเคยังไงเราก็ต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้แล้วกันนะตรงนี้ก็น่าจะกดไปปุ๊บแล้วก็เอ้ยมีอะไรเนี่ยมีเตียงตรงนี้เหรอแล้วก็โอ้โหด่านแรกเป็นด่านโอ้โหดวงดาวแห่งความร้อนดวงดาวทะเลทรายเหรอเนี่ยดีแล้วที่เราไม่ไปโผล่บนนู้นเนี่ยเราต้องแข็งตายแน่ๆเลยถ้าเราไม่มีชุดเนี่ยอย่างน้อยเราร้อนได้ไม่เป็นไรโอเค save ก่อนเลยละกันแล้วก็เข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรหรือเปล่าโอ้โห สมแล้วเป็นดวงดาวแห่งความร้อนโอ้โหดูดิแม่เข้ามาก็เจอลาวาเลยนะให้ตายเถอะโอเคเราต้องฝ่าด่านลาวาตรงนี้ไปให้ได้แล้วก็ไปฝั่งนี้ปุ๊บปุ๊บโดดไปแล้วก็โอเคง่ายๆชิวๆอยู่แล้วแล้วก็โอ้โหเข้ามาเจอใครเนี่ยเฮ้ยหวัดดีนายนายเป็นใครเนี่ย ทาสรับใช้เหรอแล้วทาสรับใช้อย่างไหนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยโอ้นายมาจากไหนเนี่ยอันนี้คือดวงดาวของฉันนะนายมาจากทางไหนก็กลับไปทางนั้นได้เลยนายอย่ามายุ่งกับฉันนะดวงดาวนี่มันร้อนมากๆฉันไม่ยอมจะแบ่งทรัพยากรให้นายหรอกนะมันมีจำกัด ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาหรอกนะถ้าฉันโดดลงไปข้างล่างฉันก็ตายนะสิเนี่ยจริงๆแล้วฉันอยากจะฝ่าด่านถัดไปได้อะนายรู้ไหมว่าต้องทำยังไงอะโอ้นายอยากผ่านด่านงั้นเหรอแต่ข้างบนนั้นมันมีอัศวินผู้คุมอยู่นะสิถ้านายขึ้นไปต้องตายแน่ๆเลยฉันไม่สู้มันหรอกฉันอยากจะอยู่ตรงเนี้ยฉันไม่อยากจะเข้าไปตายแต่ถ้านายกำจัดมันได้ฉันจะดีใจมากๆเลยนะและฉันจะออกจากที่นี่ได้โอ้อย่างนี้นี่เอง แล้วมีอะไรฉันช่วยหรือเปล่าเนี่ยในนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกช่วยฉันเก็บกระบองเพชรแล้วก็ฟาร์มไม้นิดๆหน่อยๆอย่าลืมรางรถไฟด้วยล่ะฉันจะเอามาลำเลียงอาหารโอ้ได้เลยได้เลยได้เลยโอเคทุกคนคือภารกิจแรกของเรานะฮะก็คือการฟาร์มกระบองเพชรตรงนี้แล้วก็เก็บรางรถไฟแล้วก็ไม้ให้เขานะครับใช่ปะเดี๋ยวดูสิใช่จริงๆด้วยโอ้โหอย่างละ10ไปเหรอแล้วเขาก็ให้อาหารเรามาด้วยโอเคเจ๋งเลยเฮ้ยนายนี่คือผู้มีพระคุณของฉันเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันจะฟาร์มให้ละกันนะโอเคฟาร์มไปเลยทุกคนนี่ฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยตอนนี้เราต้องฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราเหลือให้เขาสักนิดหน่อยละกันทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟาร์มตัวนี้ก่อนนี่ฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยไม้ตรงนี้เราต้องทุบแล้วก็เราจะได้รางรถไฟด้วยนะเห็นปะดีเห็นปะล่ะ นี่คือความฉลาดของเราเป็นไงนี่ฟาร์มอันนึงถึงได้2อันเลยเป็นไงล่ะโคตรโหดโอเคแล้วก็เอามาเลยเอามาเลยดีรวยครับผมรวยครับผมโอเคฟาร์มไปเลยตรงนี้นี่ฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยทุบทุบทุบไปทุบไปเรียบร้อยตอนนี้เราได้รางรถไฟมา9อันเหรอเฮ้ยอีกอันนึงอยู่นี่โอเคตอนนี้เราได้รางรถไฟมา10 อันแล้วนะครับทุกคนขาดไม้อยู่ประมาณ3ท่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราฟาร์มแป๊บนึงปุ๊บเรียบร้อยโอเคนายเรามาแล้วดิเอาไปเลยโอเคเหมือนเราจะได้ปุ่มกดมาด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็เอาไปกดตรงนี้เลยละกันเนี่ยเอาไปเลยแล้วก็เราสามารถแลกของในตัวเขาได้นะนายเราพวกชุดพวกนี้นายไม่เก็บไว้หรอแล้วนายทำไมให้เราอ่ะโอ้ชุดพวกนี้ไม่จำเป็นแล้วถ้าเทียบกับอาหารเนี่ยคนเราไม่ต้องกินต้องใช้โอเคนะนายเอาไปได้เลยถ้านายชนะผู้คุมข้างบนได้ฉันก็รอดยังไงล่ะฉันจะโอ้โหทิ้งความหวังไว้ให้นายคนเดียวเลยโอเคได้เลยได้เลยได้เลยโอเคทุกคนเราต้องเอาพวกนี้ไปด้วยโอ้โหทำไมนายแจกเยอะจังวะเนี่ยมีแอปเปิลทองให้เราด้วยทุกคนแสดงว่าเขาต้องสนับสนุนเรามากๆเลยแน่เลยทุกคนนะโอเคเรียบร้อยแล้วก็มาเดี๋ยวเราจะใส่ชุดพวกนี้ไปเลยละกันแล้วก็โอ้โห <laughs> ทำไมมันเพิ่มมาอยู่4เกาะเองวะเนี่ยทำไมมันเพิ่มน้อยจังนายฮะเดี๋ยวเราแลกมาอีกสักอันนึงตอนนี้เรามีแอปเปิลทอง enchant อยู่2อันนะแล้วก็แอปเปิลทองธรรมดาอีก2อันนะถือว่าเป็นการสนับสนุนที่ดีเลยนะนายเดี๋ยวเราจะฝ่าด่านไปให้นะนายนะเพื่อที่นายจะได้เอาชีวิตรอดจากตรงนี้ไปได้โอเคทุกคนเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าข้างบนมีอะไรโอ้โหใยแมงมุมผมเกลียดใยแมงมุมมากๆเลยทุกคนนะโอ้โหให้ตายเถอะใยแมงมุมอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี่มันรังแมงมุมเลยยังไงวะเนี่ยทำไมใยแมงมุมมันเยอะขนาดนี้ไอ้ตายเถอะโอ้โหดูดิทุกคนเดี๋ยวจะจัดโอ้โหเราต้องทุบไปดาบเราจะพังก่อนหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคทุบไปทุบไปทุบไปเฮ้ยข้างในมีอะไรอ่ะเหมือนจะมีตัวอะไรสักอย่างดำๆคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมีแมงมุมด้วยเอาแมงมุมนี่มันรังของนายกันเหรอโอ้นายไม่กัดเราใช่ไหม ดีดีแล้วทุกคนดีแล้วแมงมุมเหมือนจะไม่กัดเรานะฮะทุกคนนะอันนี้เหมือนจะเป็นรังแมงมุมนะทุกคนเดี๋ยวเอ้ยนึกว่าแมงมุมมันจะกัดเราโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบออกไปดีกว่าเดี๋ยวแมงมุมตัวนี้มันจะหิวนะทุกคนเดี๋ยวมันจะกัดเรา <laughs> โอ้โห มันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โห คนทำแบบนี้กายเราอยู่นี่ตลอดไปเลยมั้งเนี่ยเฮ้ยเหมือนเราจะเจอทางออกแล้วนะโอเคเจอทางออกโอ้โหทางออกก็จะเป็นใยแมงมุมอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหคนทำแบบนี้ไปทางไหนวะเนี่ยทุกคนเหมือนจะเป็นเขาวงกตใยแมงมุมนะฮะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราทำเฮ้ยนี่เดี๋ยวทางออกป่ะทางออกป่ะตรงนี้ดูดิทางออกหรือเปล่าไม่ใช่อีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โอ้จะเอามาขนาดนี้แกล้งกันจะชัด เกินตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ทางตันนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปทางนี้เฮ้ยเหมือนเราจะเจอทางออกจริงๆแล้วทุกคนโอ้โหดูดิดาบเราแทบพังแล้วเนี่ยเหลืออยู่50คนโอ้โหไอ้ตายเถอะให้ตายเถอะนะแค่ด่านใหญ่บงบุมก็ทำดาบเราแทบพังละโอ้โหสมแล้วที่ไอ้คนอยู่ข้างล่างเขาไม่ยอมฝ่าด่านมานะทุกคนนะเขากลัวแมงมุมกัดแล้วก็กลัวแบบดาบเขาพังก่อนอะไรแบบนี้ไงดีนะที่เราเหลืออยู่เอ้ยตรงนี้มีเตียงโอเค save ไปเลยละกันเหมือนจะต้องปีนขึ้นไปข้างบนงั้นเหรอข้างบนมีอะไรหรือเปล่าเราจะลองดูดิเดี๋ยวเรา save แล้วใช่ไหมโอเคขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยดีเปิดไปเลยเปิดไปเลยข้างบนมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนเราจะขึ้นมาข้างบนดาวนะทุกคนแล้วก็ตรงนั้นก็คือส่วนที่เรามานะฮะทุกคนเหมือนจำได้ว่าไอคนที่อยู่ข้างล่างบอกว่าข้างบนนี้จะมีนี่ไงอะไรผู้คุ้มครองทะเลทรายนี่แหละผู้คุ้มครองทะเลทรายเหรอนี่โอ้เจ็บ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 นี่แหละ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 เฮ้ยฉัน save ก่อนเลยละกันนี่แน่ฮะนายมาดิก็มาดิครับก็มาดิเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก็บปลาทองก่อนเก็บปลาทองก่อนนี่มาดิเก็บปลาทองกันนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะนี่แหละนี่ตีเข้าไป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 ตีเอ้ยเอาดิก็มาดิครับก็มาดิครับดาบฉันไม่พังหรอกเว้ยดีไงโอเคเท่านี้เราก็ช่วยไอ้คนอยู่ข้างล่างได้แล้วนะทุกคนนะไอ้คนที่เป็นทาสอยู่ข้างล่างนะทุกคนโอ้โหเอ้ยนายถ้าได้ยินเนี่ยขึ้นมาได้แล้วนะไอ้ผู้คุมมันตายแล้วโอ้ยเขาน่าจะได้ยินอยู่มั้งโอเคปะแล้วเราก็ต้องไปลุยดวงดาวหนาวเนี่ยต่อนะฮะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรามีชุดแล้วนะชุดนี้ก็น่าจะทำให้เราหายหนาวไปได้บ้างนะทุกคนถือว่าดีถือว่าดีโอเคโดดไปตรงนี้โอ้โห โอ้โห โอ้ยตรงนี้โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตกลงไปนี่มีตายกับตายทั้งนั้นเลยทุกคนแล้วก็ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเฮ้ยจิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดดไปแล้วก็ปุ๊บปุ๊บแล้วก็โดดไปเลยดีไงโอ้โหนึกว่าจะยากกันดูเอ้ยชิวๆง่ายๆข้างบนนี้มีเตียงแล้วก็นี่คืออะไรเนี่ยมีทางลงตรงนี้ด้วยว่ะโอเคไปดูดีกว่าข้างล่างมีอะไรโอ้จะบอกนะในนี้เขาจัดงานคริสต์มาสกันด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหถือว่าดีแล้วก็ในนี้เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมีประตูตรงนี้ด้วยว่ะโอ้โห เป็นประตูที่ลึกลับมากๆทุกคนโอเคเราต้องตามหาปุ่มเพื่อที่จะเปิดประตูนี้ให้ได้ใช่ปะโอ้ยเข้ามาก็เจอด่านที่แบบอย่างนี้เลยล่ะโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้โอ้โห ปุ่มอยู่ไหนบอกฉันเทผมว่ามันปุ่มมันต้องอยู่ในที่แปลกๆว่ะไอ้ตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่าไม่มีตรงไหนข้างบนหรือเปล่าข้างบนก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆโอ้เดี๋ยวจะว่าไปไอ้กล่อง shulker นี่มันก็เยอะใช้ได้เจอละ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 นี่แน่ฮันแน่จะแอบฉันเหรอไม่ได้หรอกนะโอเคเปิดไปเลยข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าโอ้ยมีเด้งดึงเด้งดึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ save ครับผมมาดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรเลยโอ้โห กีกี้เพียบเลยทุกคนดูดิ โอเคน้องฝัดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> กูจะผ่านไปยังไงวะเนี่ยทุกคน โอ้ยดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราต้องฆ่าให้หมดไปดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บโว้ยอ่ะถามจริงเถอะนะคนทำแมป <laughs> ได้ลองบ้างปะเนี่ยทุกคนโอ้ยแล้วใครจะไปผ่านได้วะเนี่ยให้ตายเถอะโอเคเราต้องรีบเลยทุกคนรีบเลยโอ้ยโหโดดโหลดเลยอีกให้ตายเถอะโอ้ยตายตาย โอ้ยเราต้องว่ะก็คือเราต้องแบบเร็วนะครับทุกคนนะถ้าเรารีบโดดไปได้เราก็จะผ่านได้โอเครีบโดดไปรีบโดดไปเฮ้ยโอ้โหไปได้ละผมว่าผมต้องฆ่าไปให้หมดละโอ้จะแล้วจะฆ่ายังไงให้ตายวะเนี่ย โอ้ยคนทำแบบถามจริงเถอะเอ็งเล่นแล้วใช่ไหมด่านนี้โอ้โห โอ้โห เอ็งผ่านใช่ไหมเนี่ย กูถามจริงๆเลยเหมือนเขาทำแบบทำมาเพื่อแกล้งเราอะ เฮ้ยโอ้โหจะผ่านอยู่แล้วเนี่ยจะผ่านอยู่แล้วได้อยู่ได้อยู่ว่ะเราต้องฆ่าพวกนี้ให้หมดทุกคน มาดิโอ้โห ดูดิ ขนาดดาบเรายังแตก โอ้ย โอ้ย กูไม่ไหวแล้วนะ กูไม่ไหวแล้วนะ มันจะผ่านยังไงวะเนี่ย เฮ้ย กูถามจริงแต่ ทุกคนผมตรงๆเลยนะเว้ยคือแบบให้แบบเซียนระดับโลกมาผมว่าเขาก็ไม่ผ่านว่ะดูดิดูดิชุดยังแตกอะที่ดูโอ้โห ทุกคนนะผมขออนุญาตเสกดาบใหม่ไปเลยละกันผมไม่ได้เอามาเดี๋ยวดูอย่างเซ็งเลยโอเคป่ะเดี๋ยวผมว่าผมต้องฆ่าพวกนี้หมดแล้วก็ค่อยฝ่าด่านแล้วกันนะทุกคนนะน่าจะ work ที่สุดละ มาดิมาจะยอมตายแล้วฆ่าพวกเองโอ้โหเดือ กูได้ตีทีเดียวเอง นี่แหละไอ้นี่แหละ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 มาดิมาดิ ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วนี่แหละทุกคนดูดิ ตายแบบยับเยินนะทุกคนคือตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกอ่ะโอ้โหโอเคอย่างน้อยเราก็ผ่านแล้วนะทุกคนนะก็ถือว่าดีโอเคเหลือตรงนี้แหละที่เราต้องผ่านไปอีกโอ้โหตรงนี้มันค่อนข้างยากเลยมันเป็นแบบหิมะสไลด์ลื่นนะครับทุกคนนะโอเคปะค่อยๆไปเฮ้ยจะปุ๊บดีแล้วก็ปุ๊บปุ๊บดีแล้วก็ตรงนี้ไอ้จ้าเอ้ยไม่ถึงอีกโอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหจะมายากไอ้ตรงฆ่าตัวข้างล่างเสร็จจะมายากไอ้ตัวข้างบนอีกเหรอเนี่ยโอ้โห ให้ตายเถอะนะคนทำแบบนี้แกล้งเราจะชัด <laughs> โอเคเรียบร้อยผ่านแล้วเว้ยอย่างน้อยเราก็ผ่านละโอเคถือว่าดีถือว่าดีอ่ะแล้วก็ในนี้มีอะไรหรือเปล่ามีกล่องนะทุกคนแล้วก็มีอะไรวะเนี่ย ปุ๊บปุ๊บโอ้โหเราต้องขุดตรงนี้อีกเหรอเนี่ยผมบอกตรงๆด่านเขาเยอะมากๆเลยมันไม่ได้ด่านเยอะหรอกด่านมันนานมากๆทุกคนไอ้ตรงนี้มีท้ายไปมีท้ายไปตรงนี้ไปท้ายไปเจอปุ๊บโอ้โหขุดให้หมดขุดให้หมดใจเหลือตรงนี้ไปท้ายไปดีเป็นไงล่ะโอ้โหอย่างเยอะ <laughs> เฮ้ยไปทางไหนต่อเนี่ยพี่ไปทางไหนต่อไปทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านแล้วในนี้แบบโอ้โหดีดีเยอะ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 เดี๋ยว ผมขอทิ้งของทั้งหมดนี้ก่อนเลยละกันทุกคนเยอะมากๆเลยเดี๋ยวโอ้โหไอ้บอลหิมะเนี่ยเอามาทำไมนักหนาโอเคเหมือนเราจะได้ของดีมากๆในกล่องนี้ด้วยโอ้โหเป็นกล่องอะไรเนี่ยกล่องชุดหิมะกันเหรอถือว่าดีมากๆเลยดูดิเจ๋งว่ะโอเค เราจะได้เปลี่ยนชุดด้วย <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนชุดหรอก <laughs> คือแบบ <laughs> ชุดเดิมมันแตกไปแล้วทุกคน <laughs> โอเคเอามาใส่ดีแล้วก็เจ็บๆดีว้าวแล้วก็ได้โล่มาด้วยอ่ะเรียบร้อยตอนนี้ตรงนี้คือใครเนี่ยท่านระดับสูงป่ะสวัสดีครับท่านระดับสูงให้มีอะไรผมช่วยหรือเปล่าโอ้ เราเป็นทอดเนาะนายต้องไปกำจัดอัศวินมังกรข้างล่างให้ได้ไม่งั้นเราผ่านไปไม่ได้หรอกนะเราต้องรอดไปให้ได้เข้าใจไหมนั่นนายโอเคครับได้เลยได้เลยเขาต้องการฟางใช่ไหมทุกคน10 อันใช่ปะดูนี่ภารกิจของเขาใช่แล้วโอเคฟาร์มฟางให้แล้วกันนะท่านนายก็อย่าลืมทำขนมให้ฉันด้วยแล้วกันถ้าฉันฟาร์มฟางให้เดี๋ยวเข้าใจไหมโอ้ได้เลย ดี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 โอเคตอนนี้เราได้มา9แล้วอีกอันนึงโอเคเรียบร้อยนี่เอาไปเลยดีแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวโยนทิ้งเฉยให้ตายแต่โอเคเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ตรงนี้นี่เราเปิดได้แล้วเดี๋ยวเราดูข้างในดีกว่าว่าในนี้มีอะไรให้เราแบบดีไงบิทที่ enchant ว่ะแล้วก็นี่คืออะไรโอ้เรามี lapis แล้วก็เลเวลด้วยนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรา enchant ดาบเลยละกันน่าจะ work ที่สุดละโอเคโอ้โหคมคม4เลยเหรอโอเคยังโหดแล้วก็ enchant ชุดด้วยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ enchant ทั้งชุดทั้งแบบโอ้โหทั้งดาบเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างดีกว่าเอ้ยข้างล่างอะไรล่ะไปต่อโอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอทำไมทาสเขาไม่เตือนเราวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวอะไรฮะอะไรอะไรอย่ามาทำเป็นซ่านะโอ้โหดูเอ้ยน่าจะเป็นลูกน้องของอัศวินมังกรนะฮะทุกคนพวกนี้โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น อะไรฮะอะไรอย่ามาซ่ากับเราด้วยเจอแล้วโอเคเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างดีกว่าว่าข้างล่างมีอะไรต่อนะฮะทุกคนนะจำได้ว่าน่าจะมีอัศวินมังกรน้ำแข็งนั่นไงใช่แล้วใช่แล้วโอเคแล้วก็มีเตียง save ตรงนี้โอเค save เลยละกันแล้วก็โอ้โหอัศวินมังกรน้ำแข็งถือดาบน้ำแข็งซะด้วยมาเลยเดี๋ยวฉันจะไปสู้กับนายเองมาเลยย่อมาเนี่ยโอ้โหดาบน้ำแข็งนี่แน่ตีเข้าไปตีเข้าไปเอาเด้เอาเด้ใครจะโหดแล้วกันโอ้โหนี่แหละมีดาบน้ำแข็งก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะนี่แหละนี่แน่นี่แน่เรามีชุดป้องกันน้ำแข็งเว้ยนี่แน่นี่แน่อัศวินมังกรน้ำแข็งงั้นเหรอนี่แน่นี่แน่เรามีดาบโคตรโอ้โหดาบโคตรคมดูดิโอ้โหคมจะจัดโอเคตีเข้าไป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 เขาจะตายแล้วทุกคนเขาจะตายแล้วนี่แน่นี่แน่โอ้ ตีเข้าไปนี่แน่นี่แน่ฟาดเข้าไปฟาดไปนี่แน่เฮ้ยเหมือนตัวเขาจะ drop ดีจริงๆด้วยเขา drop item เกิดให้เราว่ะโคตรดีโอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วก็โอ้โหของเราเราได้มาเพียบเลยทุกคนของที่เราจะเอาไปขาย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามันจำได้ว่ามันน่าจะมีปุ่มแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอมีไหมปุ่มกดนี่จะแล้วโอ้โหกระเด็นมาโคตรไกลให้ตายเถอะโอ้โหแล้วเราก็กำลังจะตายทุกคนเดี๋ยวเรากินแอปเปิลทองก่อนเลยละกันแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยนี่ไงแล้วเราก็ต้องถือตรงนี้ไว้โอเคเราจะถือไว้นะทุกคนแล้วเราก็จะโดดลงไปข้างล่างเพื่อที่เราจะกลับบ้านให้ได้นะทุกคนยังไงดีลงไปเลยปุ๊บปุ๊บโดดไปเลยวู้ ลงไปข้างล่างแล้วก็ทุกคนผ่านหรือเปล่าเฮ้ยรอดหรือเปล่านี่ไงรอดจริงด้วยฮ่าฮ่าชิวๆโอ้โหเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยชิวๆครับผมโอเคทุกคนตอนนี้เราก็หูรอดมาได้แล้วนะทุกคนโดยการกำจัดอัศวินมังกรน้ำแข็งแล้วก็ฝ่าด่านดาวข้างบนนี่ไอ้ดาวโอ้โหเดี๋ยวทุกคนดาวอยู่สูงมากๆเลยทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครที่ชอบก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคนเย้